กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องต่างฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างต่างประเทศนะเจ้าวันนี้แม่นิดจะป้ามากินขนมเส้นซาวน้ำปลาฮ้า กินไปแล้วรอบนึงแล้ว ลืมกดกล้อง ลืมเสียบไม้ไม่ใช่ลืมกดกล้อง ลืมเสียบไม้ ก็เลยปิ๊กมากินทำรอบนึงเจ้า มาเจ้า ไอขนมเส้นซาวน้ำปลาฮ้าหรือว่ายำขนมเส้นมันเฮาเนาะมีแคบหมูแฮนี่ ของล้ำ อยู่ตีคนมัก อ่ะ กินไปจนจะอิ่มแล้ว ลืมเสียบไหม เนาะ ข้าวปู ซื้อมาทีแรกสดสดซื้อมาได้สองวัน เหี่ยว ของล้ำอยู่ตีคนมัก มักไผ่มักมัน มักอะหยังก็กินอันนั้นอยากอะหยังก็กินอันนั้นเนาะ ข้าวปุ้น ซาวน้ำปลาฮ้า อืม โอ้ยพริกป่นหลายเผ็ด แสบปาก ฝูงบินต่ำ ได้กินปลาห้า